วันนี้มาให้เทคนิคนะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ในการชาร์จพลังให้กับตัวเอง เออ ในการชาร์จพลังให้กับตัวเองนะคะ ในแต่ละวันนะคะ ในการตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยค่ะ ให้เราลองนั่งนะคะนั่งนั่งนิ่งๆกับตัวเอง แล้วก็มองไปยังท้องฟ้า เออ ลองทำดูนะคะ พี่ทำแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเอง แล้วมันจะเกิดไอเดียแล้วก็ความความคิดสร้างสรรค์มันปิ๊งแวบขึ้นมาว่าเฮ้ยเราควรจะทำอย่างนั้น เราควรจะทำอย่างนี้มัน แค่เวลาสองสามนาทีมันดีมากๆ อืมพอตื่นเช้าใช่ปะเราเมื่อก่อนเราจะแบบรีบกระวนกระวายเฮ้ยทำนู่นทำนี่แต่เช้าถูกไหมเออเราลองเจียดเวลานิดนึงให้กับตัวเองสักสองสามนาทีก็ได้นะคะตื่นขึ้นมาแล้วเราก็ลองนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองเนาะแล้วก็มองไปบนท้องฟ้าเออแล้วลองนึกทบทวนว่าเฮ้ยชีวิตของเราเราอยากให้ชีวิตของเรามันเป็นยังไง เออเราอยากทำอะไรอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานในแต่ละวันของเราในอนาคตที่เราคิดไว้เราอยากจะเป็นยังไงเนาะ ลองคิดแบบนี้ค่ะลองคิดกับตัวเองแบบนี้ในวันที่หนึ่งวันที่สองแล้วลองทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะอะไรคะเพราะในแต่ละวันเราแทบจะไม่ได้อยู่กับตัวของเราเองนอกจากเวลาที่เราเข้าห้องน้ำถูกไหมเออในแต่ละวันเรามักจะแบบโหยุ่งวุ่นวายกับทุกคนหรือไม่บางคนก็ต้องมายุ่งวุ่นวายกับเราใช่ไหมคะในแต่ละวันเต็มไปหมดเราแทบจะไม่มีเวลาอยู่กับตัวเองเลยหาเวลาอยู่กับตัวเองค่ะมันเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดมันเป็นการได้คุยกันค่ะ กับตัวเองนะพอเราได้คุยกับตัวเองเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราอยากจะทำอะไรเราจะเป็นแบบไหนชีวิตเราจะได้ออกแบบชีวิตของเราทุกคนมันเป็นเคล็ดลับเคล็ดลับหนึ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นเนาะมันจะมีอะไรไอเดียที่มันจะหลั่งไหลมาว่าเฮ้ยเราลองทำแบบนี้ไหมเราลองวิธีนี้ไหมหรือว่าเราแบบว่า ลองทำอะไรที่เรา บางอย่างที่มันปิ๊งขึ้นมาว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้แบบนั้นแบบนี้เราจะได้เก็ตไอเดีย ที่เราแบบว่าอาจจะหลงลืมและเราอยากทำมันมา นานแล้วแล้วเราก็อาจจะได้ทำมันแล้วเราก็อาจจะประสบความสำเร็จจากไอเดียที่เราได้นั่งคุยกับตัวเองแบบนี้ละค่ะลองให้โอกาสตัวเองบ้างนะคะลองใช้ช่วงเวลาสัก สองสาม นาทีของแต่ละวันเนี่ยคุยกับตัวเองบ้างอยู่กับตัวเองบ้างเนาะแล้วเราจะได้ ไอเดียดีๆกับชีวิตมากๆเลยค่ะ